กังวลมีร่องน้ำหมากลึกค่ะ แล้วก็หางตาตกแก้มย้อยค่ะ ตัดสินใจวันนั้นเลยค่ะ พบหมอเสร็จตัดสินใจนัดวันผ่าตัดเลยค่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ สบายปลอดภัยค่ะ เจ็บวันมาเปิดผ้าก๊อซก็โอเคค่ะ แผลสวยมากเลยค่ะ Здравствуйте, меня зовут มนัสนันท์ สศิ
สวัสดีค่ะ รบกวนคุณแม่ช่วยแปลภาษาเมื่อสักครู่ เป็นภาษาไทยอีกครั้งสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ สวัสดีค่ะ มนัสนันท์นะคะ ชื่อเล่นสศิค่ะ
เมื่อสักครู่เป็นภาษารัสเซียถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าคุณแม่เดินทางมาจากประเทศรัสเซียเพื่อมาพักผ่อนหรือว่ามีวางแผนที่จะทำอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ วางแผนเดินทางมาทำศัลยกรรมใบหน้าโดยเฉพาะเลยค่ะ
ส่วนไหนของใบหน้าที่ทำให้คุณแม่รู้สึกไม่มั่นใจมากที่สุดคะ
อ่า กังวลมีร่องน้ำหมากลึกค่ะ แล้วก็หางตาตกแก้มย้อยค่ะ
ก่อนจะเลือกผ่าตัดดึงหน้า เคยลองวิธีการยกกระชับใบหน้ามาก่อนไหมคะ
เคยร้อยไหมค่ะ เมื่อ ห้า ปีที่แล้ว เลยสนใจเรื่องการดึงหน้ามากกว่า เพราะการร้อยไหมอยู่ได้ไม่นานแค่ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ
ในเรื่องอายุเข้ารับการผ่าตัดคุณแม่แอบกังวลไหมคะ
ไม่กังวลเลยค่ะ มั่นใจในตัวคุณหมอว่าปลอดภัยค่ะ
ลูกๆหลานๆที่บ้านกังวลไหมคะ
ไม่กังวลเลยค่ะ ลูกสาวสนับสนุนค่ะ
<laughs> คุณแม่รู้จักคุณหมอภูวิทย์ได้ยังไงคะ
อ่า รู้จักผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ search เพื่อจะมาดึงหน้าที่โคราช
ตอนนั้นเปรียบเทียบคลินิกที่ดึงหน้าหลายที่ไหมคะ
ก็มีบ้างอะค่ะ เพราะว่าจะเปรียบเทียบดูว่าเทคนิคต่างกันมากไหม สุดท้ายก็เลือกที่นี่อะค่ะ ALINE Clinic ค่ะ อ่า คุณหมอแนะนำดึงหน้าสี่ส่วนค่ะ มีหน้าผาก มีขมับ มีแก้ม และคอค่ะ
หลังจากที่พบคุณหมอใช้เวลานานไหมคะกว่าจะตัดสินใจ
ตัดสินใจวันนั้นเลยค่ะ พบหมอเสร็จตัดสินใจนัดวันผ่าตัดเลยค่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้คุณแม่ตัดสินใจเลือกดึงหน้ากับคุณหมอภูวิทย์และ ALINE Clinic คะ
อ๋อ มั่นใจในตัวคุณหมอค่ะ เพราะคุณหมอเป็นเจ้าของคลินิก และคุณหมอจบทางด้านศัลยกรรมใบหน้าโดยเฉพาะค่ะ
ถึงวันที่ต้องผ่าตัด วันนั้นเป็นไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ
ช่วยเล่าอาการหลังผ่าตัดดึงหน้าในแต่ละวันเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า หลังจากดึงหน้าผ่านไปหนึ่ง หนึ่งวันนะคะ มันก็จะมีอาการเจ็บนิดๆ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ สบายปลอดภัยค่ะ
สามวันแรกเป็นไงบ้างคะ
สามวันแรกก็ไม่มีอะไรค่ะ แผลก็ปกติค่ะ ไม่เจ็บ
คุณหมอแนะนำหลังการผ่าตัดยังไงบ้างคะ
อ่า คุณหมอให้ไม่ให้แผลโดนน้ำ ให้นอนที่สูงๆค่ะ ห้ามนอนราบ มันจะทำให้แผลบวม
เจ็ดวันเป็นไงบ้างคะ
เจ็บมันมาเปิดผ้าก๊อซก็โอเคค่ะ แผลสวยมากเลยค่ะไม่ไม่
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ปัจจุบันดึงหน้าไปนานเท่าไหร่แล้วคะ
อ่า สองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้วค่ะ
รบกวนคุณแม่เปิดแผลผ่าตัดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
แผลแห้งดีนะคะคุณแม่ รอยแดงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆจางลงนะคะ คุณแม่รู้สึกยังไงกับแผลหลังผ่าตัดปัจจุบันบ้างคะ
อ่ารู้สึกดีค่ะ เพราะว่าคุณหมอมีเทคนิคในการซ่อนแผลไว้ที่ไรผมเนี่ยค่ะ เวลาจะไปไหนมาไหนไม่ต้องกังวลรอยแผลนะคะ เพราะว่าสามารถเอาผมมาปิดได้ค่ะ
ส่องกระจกตอนนี้แล้วรู้สึกผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะ มีความสุขไหมคะ
โอ้โหมีความสุขมากเลยค่ะ ตกใจใครเนี่ยมันคนละหน้าเลย พี่ก็กังวลยังอยู่เรื่องนึงกลัวกลับประเทศรัสเซียไม่ได้ค่ะ ต้องมาขอใบรับรองจากคุณหมอแล้วค่ะ
<laughs> หลังจากดึงหน้าคุณแม่ตัดสินใจแก้จมูกกับคุณหมอภูวิทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอแนะนำเป็นเทคนิคแก้จมูกอะไรให้คะ
Open เทคนิคไฮบริดค่ะ โดยใช้กระดูกอ่อนหลังใบหูค่ะ เพื่อรองปลายจมูกเพื่อให้มันพุ่งขึ้นค่ะ
อะไรที่ทำให้คุณแม่ตัดสินใจแก้จมูกกับคุณหมอภูวิทย์คะ
อ๋อ มั่นใจในตัวคุณหมอค่ะ เพราะคุณหมอจบทางด้านศัลยกรรมใบหน้า และทราบข่าวมาว่าคุณหมอมีการเสริมจมูกเทคนิคแบบเกาหลีค่ะ
สุดท้ายมีอะไรจะฝากกับคนที่กลัว และไม่กล้าจะทำศัลยกรรมดึงหน้ากับการแก้จมูกไหมคะ
ที่ ALINE Clinic นะคะ ปลอดภัยไร้กังวลค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ เครื่องไม้เครื่องมือสะอาดสะอ้านนะคะ และที่สำคัญหมอภูวิทย์จบทางด้านศัลยกรรมใบหน้าโดยตรงค่ะ
ขอบคุณที่แบ่งปันประสบการณ์วันนี้นะคะ เดินทางกลับรัสเซียอย่างปลอดภัยนะคะ
ด้วยความยินดีค่ะ
ค่ะ
คุณคนใหม่ที่มั่นใจกว่าเดิมที่ ALINE Clinic ค่ะ